สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาต่อจากเมื่อวานนี้ที่เอาเอาอย่างนะอันนี้มากยังวะมักทุเรียนมาล่อแมว ฟูน่าจะไม่ชอบแต่ฟูน่ะเคยลองชิมมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยนู้นนู้นเลย เมื่อแมวเราตาดีเห็นขี้โกแลนผ่านก็สับขาวิ่งอย่างไวบอกเลยถนนนี้ไม่มีความปลอดภัยสำหรับขี้โก เราวิ่งเหมือนเราจะทันเข้าเนาะฟูทางนี้ก็เหมือนทาสจราจรต้องโบกให้แมวกลับกลับบ้านกลับบ้านนะและเดินยังไม่ถึงไหนก็แวะพักหยุดคาบกระดูกเข้าบ้านนี่ทั้งโบกทั้งดันตัวก็ยังไม่วิ่งเข้าบ้านสักทีขอพักสักแป๊บนึงโอ้โหมาพักกับเจ้าสิอายเนี่ยค่ะนอนสบายเหลือเกิน อันตรงนี้ก็เป็นที่ประจำของเขา แต่ว่าที่ไม่ประจำก็คือมันมีกิ่งไม้มา และดูท่าไอ้ก็น่าจะชอบที่จะนอนเบียดข้างๆกิ่งไม้ แล้วก็กลายเป็นที่วางแขนที่เล่นสำหรับแมวไปเลยแขนเราก็ยาวจริงๆเนาะตามมาดูกันสิว่าเขานั้นนอนจังได้บ้าง ไอรีวิวความสะดวกสบายนี้น้อยอ่ะนอนกลิ้งโซไปหนึ่ง step อามีหยีตาให้ข้างหนึ่งด้วย เช็ดตายังไงให้เหมือนไม่เช็ดอาเอื้อมมือแตะกล้องไปหนึ่งทีพร้อมกับท้าโอบกอดหนูหน่อยนะสบายถึงกับจะนอนห้อยหัวต้องมีติดบ้านไว้แล้วแหละเพียงคุณโทรมาตอนนี้กระเบื้องแผ่นนี้จะเจิดไปถึงบ้านคุณ และเมื่อเจอเจ้าชาเย็นก็ต้องรีบเทข้าวถ้วยอาจจะดูสกปรกซกมกโซโคกไปนิดนึง ก็ด้วยความรีบกลัวเขาหนีไปก่อนก็รีบเอาข้าวมาให้เขากินคือตอนนั้นคว้าอะไรได้ก็คว้าก็เลยได้คว้าถ้วยนี่มา เจ้าชายเย็นนี้จะเป็นแมวหนึ่งตัวที่ไม่ไล่กัดแมวเราแล้วก็แมวเราไม่ไล่กัดเขา ก็แบบเป็นตาลุโตนเนาะตามตัวก็จะมีรอยแบบกิ่งมงกิ่งไม้ขวดเคิร์ดเป็นแผลนะแต่ว่าจับเขาไม่ได้เขาเขากลัวเราเขาก็จะวิ่งหนีเราไง กินไปก็ระแวงไปแมวเราก็อยู่ข้างหลังเราก็บอกว่าอย่าไปแย่งข้าวชายเย็นเขานะเออก็เหมือนเขาเข้าใจเขาก็ไม่ได้แย่งชอบอย่างหนึ่งในตัวเจ้าชายเย็นก็คือหลังจากกินข้าวเสร็จนะถ้าเขาไม่นั่งเขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละสักพักนึงมันก็เหมือนแบบเป็นการขอบคุณนะอันนี้ฉันคิดเอาเองหน้าตาเจ้าชายเย็นนี่คือมันน่ารักมากเลยนะถ้าเกิดมีโอกาสเลี้ยงก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้กับแมวบ้านเรา แต่ว่าเจ้าชายเย็นก็ยังมีความกลัวแมวที่บ้านแล้วก็กลัวเราบ้างเป็นบางครั้งและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าคือเจอเจ้าเสี่ยวอายค่ะฉันแปลกใจมาก ปกติจะเป็นเจ้าเสี่ยวไปอ่ะส่งสายสลับเวรกัน แล้วก็ช่วงนี้เขาหน้าฝนแล้วใช่ไหมฝนส่วนมากจะตกตอนกลางคืนนะบรรยากาศมันก็ดีไงตอนเช้าแมวไม่อยากลงมาติดนอน สักพักหนึ่งยายเขาลากเก้าอี้มาปอกมะม่วงกิน เจ้าเสี่ยวอายก็เหมือนจะไปกวนก็ดมๆอยู่แต่ว่าไม่มีของกินอายอายก็เลยคิดว่าโดดหนีดีกว่าเนาะไม่มีอะไรให้กินเลยยายก็ได้ แมวติดไงปกติตอนเช้าจะมีปลาแห้งให้แมว แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือไม่มี แล้วก็เป็นแมวผู้หนึ่งที่ค้างใครในล้อรถฉันมาค่ะฉันก็อยากจะซื้อเลขรถนะแต่ว่าเลขรถฉันมันมีเลขเดียวจะซื้อยังไง เป็นคนที่มีความหวังสูงอยากถูกหวยแต่ไม่มีประสบการณ์ถามจริงนั้นยากันยุงหรืองูทำไมคลี่ออกได้ขนาดนี้ งงเลยตอนแรกมันก็เป็นกลมๆและเมื่อแม่กับหมามาเจอกันหมาก็จะคาบกระดูกออกมาถนนแม่ก็กวาดกระดูกออกไปจากถนนอ่ะลาไปกับผู้พิทักษ์ถนนและผู้ที่ห่วงกระดูกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.